หมอม้าไหมคะ รู้ไหมว่าหมอม้าเมื่อวานหมอม้าหายใจไม่ออกเนี่ยฮะ ล้มทั้งยืนเลยหมอม้าเป็นลมรู้ไหมลูก อืม อืมมากินข้าวลูก กินข้าวนะเออมาทำแกงจืดใส่ไข่ใส่กะหล่ำปีด้วย นะ อืม แล้วก็มีข้อไก่ด้วย กินนะลูก มาเก็บห้องก่อน <laughs> เมื่อวานไม่ได้เก็บวันหนึ่ง ก็ยังโอเคอยู่ แต่ผ้าที่ซักไว้ก็สภาพเยินอย่างที่เห็นนะ เก็บหญ้ามาให้กิน เอ ค่อยๆทยอยเก็บก่อนเพราะมาไม่สบาย อันนี้ก็ค่อยๆทยอยเก็บ ตอนนี้ซักผ้าตากไปละ เอาหญ้ามาให้ค่ะ เออ เดี๋ยวมาเอาให้ลูกไปใกล้ๆ กินหญ้าลูก มาล้างมาให้แล้วลูกเออ กินหญ้าลูก กินเลยลูก มีสองตัวเล็กคนท้องกินเลยลูก แม่วันนี้แม่มีนมอัดเม็ดให้ด้วย เอาไหม เดี๋ยวแม่เทก่อน หุยหุยคนท้องจะเอาไปทั้งถุงเลยดูดูคนท้องจะไปทั้งถุงเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้แบ่งกัน แบ่งกัน อันนี้คือนมอัดเม็ดนะคะเพื่อนๆ เขารู้แล้วว่าเขาจะได้กินนมอัดเม็ดตอนนี้โดนลุม <laughs> ดูหัวแม่ เมื่อวานไปเย็บมาเพื่อนๆหัวแตกแล้วก็โกนผมแล้วก็ต้องเย็บผมนะคะ เพราะว่าหัวฟาดลงไปที่พื้นเนี่ยเพื่อนๆ เมื่อวานเป็นลมกลางอากาศเลยค่ะนอนหงายท้องไม่รู้เรื่องเลยดีว่าลูกอยู่บ้านไม่งั้นก็คงจะ นอนตายคาบ้านไปแล้วเพื่อนๆ เออ เนี่ย กินหรือเปล่า กินหรือเปล่า โอ้ยโดนลุมโดนลุม อ่ะ ให้ใครกินก่อน อ่ะตัวเล็ก อ่ะคนท้อง อ่ะ อ่ะบีสอง อันนี้ให้บีสอง สลับกันลูก อันนี้ให้ตัวเล็ก อันนี้ ให้บีสอง อ่ะอันนี้อันนี้ให้คนคนท้อง อ่ะเดี๋ยวแม่ต้องเรียกอ่ะอันนี้ของตัวเล็กค่ะ อันนี้อันนี้ของบีสองค่ะ เอออันนี้ของคนท้องค่ะ เอออันนี้ของตัวเล็กค่ะ อันนี้ของบีสองค่ะ เดี๋ยว บีสองค่ะ เอออันนี้ของคนท้องค่ะ โอเคค่ะอันนี้ของตัวเล็กค่ะ อันนี้ของบีสองค่ะ อืมแล้วก็ของพี่เปอร์เหลืออยู่เม็ดหนึ่งพี่เปอร์ไม่กินแม่ให้คนท้องนะคะอ่ะคนท้อง last one หมดแล้ว เย่หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะลูก เดี๋ยวมีขนมแท่งอีก แม่เก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะ เก็บห้องให้สะอาดแล้ว แล้วก็เก็บผ้ามาแล้ว อืม ผ้าเอาไปตากมาแล้วก็มีบางส่วนก็มีซักบ้างเพื่อนๆโอ้ยดูหัวสภาพ หัวแตกเมื่อวานหงายท้องหลับไม่รู้เรื่องเลยค่ะ หมอบอกว่าโพแทสเซียมในเลือดต่ำแล้วก็ คลื่นหัวใจมีปัญหานิดนึงเพื่อนๆหมอบอกว่าให้พักผ่อนให้เยอะๆกินอาหารให้มีประโยชน์แล้วก็ห้ามเครียด อ่าแล้วก็ทำอะไรให้ช้าลง จะก้มจะเงยจะอะไรเงี้ยมันต้องก้มลงไปล้างภาชนะใส่น้ำให้น้องนะเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อ่าแล้วก็เอากะละมังให้น้องกินแล้วก็เก็บกะละมังก็ต้องก้มๆเงยๆเข่าก็เสื่อมงอไม่ได้เพื่อนๆสู้ๆค่ะ อืมเรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคิดเสมอว่าเออเราวันนี้เรามีลมหายใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตายละวันนี้เราจะทำอะไรยังไงก็เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆแพทมีช่อง YouTube นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจดูคลิปที่แพทลงใน YouTube บ้างตอนนี้ยังไปไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะสักวันหนึ่งคิดว่าอนาคตข้างหน้ามีรายได้จาก YouTube อ่าก็มาซื้ออาหารซื้อขนมให้น้องๆกินมากขึ้นอ่าเพราะตอนนี้เราก็แบกภาระอยู่นะเพื่อนๆยังไงเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่อง Pat and Copper นะคะที่ YouTube ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เออเดี๋ยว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 กินขนมแท่งหรอก <laughs> คนท้องร้องไห้เพื่อนๆนี่แพทจับเขาเช็ดตัวหมดแล้วนะแล้วก็เช็ดคราบน้ำนี่เพื่อนๆวันนี้คนท้องร้องไห้เพื่อนๆแพทเห็นคราบน้ำตาเขานะตรงนี้แล้วแพทก็เลยจับเขาเช็ดตัวใช่ไหมแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดคราบน้ำตาออกปกติไม่เคยเห็นคราบน้ำตาเขาเพื่อนๆเราไม่มาวันนึงร้องไห้เออเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยดูหัวแม่เขาก็มาดมหัวใหญ่เลยนะมาดมแผล แผลตรงนี้เออ นี่ก็เมื่อกี้เพิ่งจะ เพิ่งจะไปล้างแผลมาหมอบอกว่าให้ล้างแผลทุกวันค่ะแผลห้ามโดนน้ำแล้วก็อ่ารอจนกว่าจะตัดไหมก็ตัดไหมวันที่ห้าธันวาพอดีอ่าห้าธันวามหาราชอ่าก็ตัดไหมวันนั้นพอดีค่ะเพื่อนเขาบอกว่ามันเป็นแผลภายนอกก็เลยไม่ได้ใช้ไหมละลายค่ะก็ต้องตัดไหมปกติแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปล้างแผลทุกวันเมื่อกี้เพิ่งไปล้างแผลมาแล้วแล้วก็ถึงจะมาหาคนท้องเอาข้าวมาให้น้องกินค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปหาเจ้าน้ำตาลต่อ อ่าอันนี้ก็อาหารน้ำให้คนท้องสะอาดเรียบร้อยอ่าภาชนะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะตักอาหารใส่ภาชนะให้เขาใหม่เพราะเมื่อกี้เอากะละมังเอา ไอ้นี่ไปล้างแล้วก็เช็ดผึ่งแห้งอยู่อ่ายังไงก็สุขอนามัยที่ดีๆของน้องๆนะคะเพื่อนๆมันเป็นนิสัยของเราอ่าอันนี้ก็ เก็บอุนจิแล้วก็ล้างพื้นสะอาดเรียบร้อยเอาไม้กวาดกวาดออกไปให้เรียบร้อยค่ะทำไปพักไปเพื่อนๆเพราะคุณหมอบอกว่า อย่าหักโหมแล้วก็อย่าทำอะไรให้มันเหนื่อยมากเราก็เลยแบบ ทำไปนั่งไปหายใจพักไปอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆเพื่อน้องค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่อยากไปไหนไม่ได้กลัวความตายแต่ว่ายังเป็นห่วงน้องๆอยู่อ่าแต่ก็สั่งเสียเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆแพทสั่งเสียเรียบร้อยแล้วค่ะแพทบอกว่าถ้าเกิดแพทเป็นอะไรไปก็แพท ฝากคนท้องแล้วก็ บี สอง กับตัวเล็ก ไว้กับคุณกุ้งค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณกุ้งล่วงหน้านะคะคุณกุ้งก็มีน้ำใจบอกว่าพี่แพทยังไม่เป็นอะไรพี่แพทสู้ๆอ่าพี่แพทก็ยังแบบว่าเออก็ยังยังแบบยังต้องแข็งแรงต้องสู้ต่อไปก็ขอบคุณคุณกุ้งนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครกินก่อนคะ ตัวเล็ก บีสอง ลดนมลูกอ่ะคนท้องออกมาแกะถุงใหม่มา เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินขนมดูที่ตื่นเต้นกันใหญ่เลยพวกหนูโชคดีได้กินอย่างนิ่มทุกวันนะ พวกเจ้าน้ำตาลอ่ะได้กินเป็นวันบางวันถ้าหมดก็อดกินพวกหนูแม่จะกักเอาไว้ให้พวกหนูกินทุกวัน เดี๋ยวก่อนพักก่อน เนี่ยห้าโมงครึ่งละ เดี๋ยวมาม่าแจกขนมก่อนมาเก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะล้างพื้นกวาดพื้นให้สะอาดแล้วแล้วก็ เนี่ยน้ำกินเนี่ย อ่า นี่มาม่าเติมน้ำใส่ในนี้ให้ละเปิดฝาให้มัน คลอรีนกลิ่นมันออกอันนี้อาหารออกมาเต็มๆแล้วเพราะว่าภาชนะมาล้างสะอาดแล้วของเล่นสะอาดหมดแล้วนะคะล้างหมดแล้วนี่ผ้าสะบัด ตากแดดเรียบร้อยเอามาปูให้แล้วคราวนี้เดี๋ยวเหลือกินขนม นี่ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ สะอาดแล้วเยี่ยมทุกทุกที่เลยทั้งกวาดทั้งล้างพื้นทั้ง เอาน้ำออกไปข้างนอกเรียบร้อยเก็บภาชนะ เนี่ยไม่กงไม่กวาดล้างแขวนเรียบร้อยนะ สะอาดหมดแล้วทีนี้เดี๋ยวจะกินขนมต่อในอาหารอยู่นี่นะคะลูก ย่าอยู่นี่ เดี๋ยวมาจะจับที่นอนให้ลูกดีๆดูดู ดูคนท้องดิกหาง โอ้ย ใครจะกินขนมนะ อ่ะเดี๋ยวขนมให้กิน ตัวเล็ก บีสองคนท้อง <laughs> กินขนมไหมเนี่ย ขนม ใครจะกินขนม ใครกินขนมคะโอ้ดูดูปีนหาแม่ดูปีนหาแม่สิ อ่ะเดี๋ยวแม่แจกขนม ให้ใครก่อนดี อ่ะอุ๊ย ใครเอาไปอ่ะบีบีสองเอาไปแล้วอ่ะคนท้องอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะบีสองกินหมดยัง บีสองกินเร็วมากผู้ชาย คนท้องคะอ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้องคะ อ่ะบีสอง กินไวมากเลยอย่างนิ่มเนี่ยอันนี้รสนมลูกอ่ะ คนท้องคะ อ่ะบีสองอ่ะคนท้องคะ อ่ะตัวเล็ก อืม มีของคนท้องค่ะ อืม ตัวเล็กอ่ะ อ่ะ อย่างกรอบ ตัวเล็ก อืม ตัวเล็กอ่ะ เอาไปให้แม่ดูสิ น่ารักจัง อ่ะ บีสองอ่ะ อ่ะ ของคนท้องค่ะ นี่ของแม่แล้ว ของแม่ ของแม่หนู ของหนูอยู่นั่นไง อืมอืมอืม หมดแล้ว อืม ที่สองคะ ของลูก มีซ่อน มีซ่อน ดู ตัวเล็กมีซ่อน เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะลูก ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลแล้วลูก อาหารแม่เต็มๆแล้วนะ น้ำเต็มๆแล้ว สะอาดหมดแล้ว ล้างถัง กระมังใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำให้ใหม่แล้ว เอาน้ำจากในถังเนี่ยเพื่อนๆ เพราะว่าเปิดให้กลิ่นคลอรีนมันออก แล้วให้มันตกตะกอนด้วย อืม ลมแรง เช็ดตัวให้เด็กๆแล้วเรียบร้อย นี่อาหาร ภาชนะสะอาดแล้ว ของเล่นสะอาดหมดแล้วค่ะ ล้างหมดแล้ว กระมังกระมัง เช็ดแห้งหมดแล้ว พื้นก็สะอาดแล้วนะคะ เก็บแล้วก็ ล้างพื้นแล้วก็กวาดออกไปเรียบร้อย ภาชนะเรียบร้อยแล้วก็ ข้างนอกก็ซักตากให้น้องแล้ว เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้แห้งก็ค่อยเก็บมาปูต่อ อืม เพื่อสุขอนามัยที่ดีของลูกๆนะ หกโมงกว่าแล้ว อ่า ตอนนี้ก็ เดี๋ยวปิดฝาก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้วค่อยเปิดต่อ อันนี้อาหารเต็มแล้ว น้ำเต็มเต็ม สะอาดเอี่ยมอรไทย ของเล่นสะอาดแล้ว ปูที่นอนให้เด็กๆแล้ว อันนี้บีสอง ตัวเล็กคนท้องก็เริ่มจะนอนแล้ว เดี๋ยวมาม่าก็จะไปให้ ให้ข้าวเจ้าน้ำตาลแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่ามานะคะ อวยพรให้มาม่าแข็งแรงนะลูก แล้วห้ามร้องไห้นะ ไม่ร้องแล้วนะลูก มาม่าเช็ดน้ำตาให้แล้ว ไม่ร้องนะ มาหายไปวันเดียวร้องไห้ดูสิ มาเก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะ นะ ภาชนะ ล้าง ล้างสะอาดเช็ดให้เรียบร้อย เช็ดตัวให้หนูแล้วนะคะ เนี่ย เครื่องนอนมาก็ซักตากแล้ว อันนี้ก็ ไปตากเก็บเข้ามาสะบัดให้เรียบร้อย ปูให้หนูนอนแล้ว เพราะอากาศมันเย็นๆนะคะ นะ สะอาดเรียบร้อย เปื้อเริ่มหลับแล้ว นี่ก็สะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อน สะอาดหมดแล้ว ก็ติดมุ้งลวดนะ มุ้งลวดทั้งห้องเลย เออ ยุงไม่เข้าละ อืม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพัดลมค่อยมาติดนะลูก ช่างที่แม่จะให้มาติดยังไม่ว่างเลยนะ นะคะ อืม ช่างเอกเขายุ่งไม่ไปรบกวนเขาดีกว่า นะ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อนลูก ฝันดีนะลูก Good night ค่ะ Good dream ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวพี่น้ำตาลก่อนนะคะ ฝันดีนะลูก ปีสองลูก อืม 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 นอนซะลูก นอนละเด็กๆอิ่มแล้วละ อาหารก็เต็มเต็มน้ำก็สะอาดละอ่า ห้องเอี่ยมแล้วนะคะเพื่อนๆภาชนะ ไอเนี้ยล้างหมดทุกอย่างไม้กงไม้กวาดตรงนี้จะล้างเก็บหมดอันนี้ก็สะอาดหมดนะ เดี๋ยวแม่ไปแล้วลูกแม่ไปให้ข้าวพี่น้ำตาลก่อน เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดหมดละ เรียบร้อย ปูที่นอนให้แล้วสะอาดเอี่ยม คนท้องก็ใกล้จะหลับละ อันนี้ไฟไล่ยุงแต่ตอนนี้ไม่มียุงแล้วค่ะเพราะว่าปิด มุ้งลวดทุกจุดละ ทุกจุดปิดหมดละอืม เรียบร้อย นอนซะลูกนอนซะ ลูเปอร์ พรุ่ง <laughs> นี้เจอกันลูกฝันดีลูก Good night have a good dream ค่ะคนท้อง บีสองตัวเล็กค่ะ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะลูกเอ้ยกระดิกหางกระดิกหางกระดิกหางคนท้องพรุ่งนี้เจอกันค่ะฝันดีนะลูกฝันดีนะคะจุ๊บหลายทีแล้วลูก สวัสดีค่ะน้ำตาล วันนี้แม่ไปให้ข้าวคนท้องมา สวัสดีเจ้าตาลแม่ตาลนี่น้ำตาลนี่แม่แดง นี่ตัวเล็ก นี่ดาวนี่พี่วัว อันนี้นวลอันนี้สามสี แล้วตรงนู้นอีกก็จะมีตัวน้อยมีน้องกี้แล้วมีด่างรออยู่ตรงนู้น กินน้ำแข็งนะลูก อ่ะอากาศเย็นแต่ว่าเอาน้ำแข็งมาให้กิน กินไหมคะ โอ้พวกหนูชอบกินน้ำแข็งอุ้ยขอโทษพี่วัวคะขอโทษเออชอบกินน้ำแข็งกินน้ำแข็งลูก เออชอบกินน้ำแข็ง น้องกี้ด่างรอแม่เดี๋ยวนะลูกตัวน้อยรอเดี๋ยวลูก ตากินน้ำแข็งสิคะเนี่ยเขากินน้ำแข็งกันลูก อากาศเย็นเพื่อนๆวันนี้ เมื่อกี้ไปหาคนท้องมา นี่ก็หกโมงครึ่ง พร้อมยังคะมาเดี๋ยวแม่เรียงสวยๆ ให้มันห่างถนนนะโอ้ยอย่าปีนสิลูกสามสีปีนแม่เซแม่ไปโรงพยาบาลมาเมื่อวานรู้ไหมเนี่ยเมื่อวานแม่ไม่ได้มาเนี่ย พวกหนูคิดถึงแม่เปล่าแม่ล้มหัวฟาดพื้นเนี่ยเย็บไปสองเข็มเนี่ยลูกหืม อืม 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 กินซะลูกกินซะ เมื่อวานรู้ไหมแม่เย็บไปสองเข็มเนี่ยฮะแม่เป็นลมหงายท้องหัวฟาดพื้นน่ะหมดสติไปเลยลูกฮะ ไปอยู่โรงพยาบาลมาเนี่ยรู้เปล่าอ่ะกินลูกกิน กินซะลูก สามสีกินลูก น้ำตาลน้ำตาลกินตรงนี้ลูก ตาลครับตาลกินต่อลูกมา นวลกินเลยค่ะ หน้าหนูยังไม่มีคนเช็ดให้อีกเหรอลูก กินเลยลูกกินเลยลูกคิดถึงแม่เปล่า คิดถึงแม่เปล่า เมื่อวานแม่ล้มหัวฟาดพื้นอ่ะเดี๋ยวแม่เอาแผลให้ดูเย็บไปสองเข็มมาลูก คิดถึงแม่ไหมคะเออคิดถึงคิดถึงเออ กินข้าวลูกกินข้าว ตากินข้าวลูก กินข้าวเลยลูกไหนข้าวหนูอยู่ไหน เดี๋ยวแม่เติมให้ กินก่อนกินก่อน เอามาเติมให้ลูก แม่แดงกินยัง ตัวน้อยกินข้าวลูกมา เอ้ยดีใจเจอแม่กระโดดเหย่งๆเป็นวัวเลย อืม พี่ด่างกินเลยลูกตัวน้อยกินมาน้ำตาลไปไปลูกถึงแม่ใช่ไหม คิดถึงแม่ใช่ไหมคะ คิดถึงแม่แม่ก็คิดถึงหนูลูกเมื่อวานแม่ออกมาไม่ไหวลูกเอ้ยกลับมาจากโรงพยาบาลก็ ลูกชายแม่พาไปกินข้าวแล้วก็กินยานอนกินยาหลับเนี่ยดูดิต้นหญ้าเจ้าชู้เดี๋ยวแม่ปิดคลิปแม่แกะออกให้นะ คิดถึงแม่ไหมลูก แม่คิดถึงหนูลูก เมื่อวานพี่ก้าวเอาข้าวมาให้หนูใช่ไหมคะ เมื่อวานแม่ไม่ได้มานะลูกขอโทษนะคะแม่มาไม่ไหววันนี้แม่ก็รู้สึก เหนื่อยๆเดินก็ไม่ค่อยไหวแต่แม่ก็คิดถึงพวกหนูยังไงแม่ก็ต้องออกมานะ เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้เต็มๆนะลูกนะอิ่มแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวกินขนมลูก มากินขนมมา กินขนมคะ อ่ะตาล แม่ตาลเอาไปก่อนเลยแม่ตาลอ่ะเอาว่าขนมอ่ะ อ่ะ พี่วัวแม่ให้ อ่ะ ขนม เออ ตัวเล็กเอาปะคะ ตัวเล็กอ่ะ เออเอออ่ะแม่วางไว้อย่างนี้ เอาป่ะสามสีเอาป่ะ อ่ะสามสีกินขนม ใครอีก ตาลครับขนมลูกเออ เอาไหนเอาไหนเอานี้เหรอเอาอันนี้อ่ะเอาไหนแล้วแต่เอาเอา เอา <laughs> อ่ะดาวอ่ะ เอากระดูกมาไว้ในบ้านอีกแล้วมดขึ้นเลยเห็นไหมเดี๋ยวแม่ต้องเก็บที่นอนอีก เออกี้ด่างอ่ะ กินได้ลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะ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  อ่ะตัวน้อยอ่ะ อ่ะตัวน้อย อ่ะอ่ะ อ่ะให้น้องด้วยจ้ะลูก อ่ะตัวน้อยอ่ะลูกไม่ให้อ่ะ ตัวน้อยเอาเลย แม่ไปให้จ่อยกินด้วย จอยอ่ะแม่เอาอาหารมาให้มีขนมด้วยแท่งนะเนี่ยมีขนมแท่งด้วยอ่ะ แม่ให้จอยกินนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่มาเก็บนะลูกมีขนมด้วยเลยเนี่ย จอยมากินเร็วมากินเร็วลูกเร็วเนี่ยขนมแท่งอยู่นี่ลูก เนี่ย ตาลแม่ให้ ตาลชอบกินขนม อ่ะพี่วัวมามาให้ อ่ะสามสีอ่ะ เอาขนมป่ะเดี๋ยวแม่เก็บที่นอนสะบัดให้เดี๋ยวมดกัดเอาลูก น้อยอ่ะคนสวยอ่ะแม่ให้ลูก เอาเลยลูก สามสีอย่าทำน้องนะแม่ตีนะจะบอกให้แม่ตีเจ็บนะ อ่ะ อ่ะ นี่แม่ให้แดงน้อยเอออ่ะ อ่ะอันนี้ให้คนสวยค่ะ ให้คนสวยอ่ะอ่ะแดงน้อย
ไฟสว่างสว่างเวลาเดินเข้า
ไอ้นี่เนี่ยแย่งน้อง
เออ
อ่ะลูก
ระวังเวลานั้นก็
ได้ค่ะ
ระวังเวลาเข้ามาในระวัง
ได้ค่ะพี่อ่ะลูก อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะแดงน้อยอ่ะ แดงน้อยเดี๋ยวพี่แย่งเร็วๆอ่ะคนสวยอ่ะ อ่ะแดงน้อยอ่ะ แดงน้อยไหมคะ อืม อืม เอาไปซ่อนไปลูกป่ะแม่ไปแล้วนะ จะเอาอะไรเอาขนมมาแม่จัดที่นอนให้แล้วนะเมื่อกี้แม่เอา ผ้าใบกับเอาผ้าสามผืนมาสะบัดไล่มดหมดแล้วแม่ปูให้เรียบร้อยน้ำสะอาดหมดแล้วนะนี่แม่ย้ายตำแหน่ง น้ำแล้วนะเนี่ยเปลี่ยนน้ำให้แล้วเนี่ยน้ำแข็งอยู่นี่ลูก เนี่ยน้ำสะอาดอยู่นี่นะดาวไปกินนะเนี่ยสามสีเนี่ย แล้วน้ำในบ้านแม่เติมให้สะอาดแล้วนะคะ น้ำที่หนูไว้อาบน้ำแม่ก็ช้อนใบไม้ออกให้แล้วเติมให้สะอาดแล้วนะ เออน้ำทุกจุดเลยของเจ้าด่างด้วยน้องกี้ด้วยตัวตัวน้อยด้วยเติมสะอาดหมดแล้ว ไม่วิ่งไล่รถนะลูกลูกหมา อืม